Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like.
สวัสดีครับ พี่น้อง ช่อง Jassada สวัสดีพี่น้องอีกแล้วเนาะครับเนาะ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม ครับพี่น้องพอดีเมื่อคืนนี้ นี่แหละครับ ผลงานครับผม ครับ บ่ได้เอา กล้องไปนำครับฝนมันตกลิ้นครับพี่น้อง ไปกับลูกชายครับ นี่ครับ ผลงาน เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อครับผม อึ่งยาง ครับ กบ อึ่งเผาอึ่งเผานี่ส่วนหน่อยครับผม ส่วนมากจะเป็นอึ่งยางครับผม อึ่งยางนี่ ตัวน้อยครับผมอึ่งยางแต่ว่าคัน คือมันใหญ่สุดได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง นี่ครับอึ่งยางใหญ่สุดได้ซ้ำนี่แหละ ซุมื้อนี่ใหญ่สุดได้ซ้ำนี่นะครับเนาะ ครับ ผลงานครับผม ไปกับลูกชายแล้วก็ออกไปหาหมู่ครับเพราะว่า ผมมีหมู่อยู่บ้านนอกครับอยู่ตีนภูผู้หนึ่งเนาะครับ ออกไปหาแกประมาณ 5 โมงแลงครับ กลับมา 3 ทุ่มกว่าๆครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับ แต่ว่าอึ่งเผาหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอึ่งเผาหน่อยๆเพราะว่ามันเป็นฝนตกไหมครับ เป็นฝนตกไหมครับพี่น้องเป็นฝนตกไหมอึ่งเผาบ่ทันได้ออกครับผม อึ่งเผาบ่ทันได้ออก นะครับ โอ้ ได้กินอาหารตามฤดูกาลนะเด้อพี่น้องเอ้ย ที่นี่ เป็นครับผม เบิ่งพี่น้อง โอ้เป็น คือกับจังหวะดีแหละครับผม กลับบ้านมาฝนตกพร้อม จังหวะดีพร้อมเอาลอง ให้แม่เราเรียกออก
หันหน้ามาดีๆ เว้ย ตัวน้อยก็จับเอามัน
ตัวน้อยก็มีเด้ล่ะ เราเลือกตัวตายออกครับตัวตายนี่ก็สิครับเขียดอีโมมีตัวใหญ่ครับปิ้งครับพี่น้อง ปิ้งเลยครับปิ้งปิ้งปิ้ง นะครับ นี่ครับผม ผู้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะ ผู้อยู่ต่างประเทศพูดแล้วครับประเทศเพื่อนบ้านแน่ คนไทยเฮาแน่ที่ไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะที่ต่างประเทศเบิ่งเด้อครับ อาจารย์ทั้งหนองสองห้องเป็นไงครับเบิ่งคลิปแล้ว คิดฮอดเด้อครับอยู่อิสราเอล นี่กับบ้านเฮาครับผมมื้อนี้ มันปิ้งเลยเฮา ตัวน้อยปิ้งเลย อาหารตามฤดูกาลครับผมก็ โอ้บ่แม่น โอ้บ่แม่นเป็น10กว่าปีแล้วบ่ได้ไปไต่อึ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย แต่เป็น10กว่าปีพุ่นแล้วครับผมจนจำบ่ได้ครับบ่ได้ไปไต่อึ่ง มีเมื่อวานครับโอกาสดีผมว่าแล้วว่า ผมมาฮอดโคราชลูกชายว่าพ่อฝนตกผมบอกว่า ไปหาหม้องซื้อไฟไว้เลยครับ ซื้อไฟไว้เลย ฝนตกลิ่นๆเลยออกไปครับ ออกไปบ้านหมู่ตีนภูครับ ทางเข้าบ้านผมเป็นภูครับเป็นภูวัดเนาะครับ เขาไปลุยเมื่อคืนผมกลับมา3 ทุ่มเองครับเมื่อย
โอ้สามทุ่ม
3 ทุ่มเมื่อยครับผม ครับนี่เนี่ยเว้ยสองตัว เอาอีกท้องขาวไปแว่อยู่
อืมเรื่องเฉยๆ
ท้องขาวไปแว่อยู่
เออจริงๆ
เอาอีกมันตาย
กูไม่ยังทำไงแท้ กูไม่ยังทำไง
เฮ้ยกบใหญ่เนาะ
พาไปหาอยู่ใจ
ที่พ่อไปหาพ่อจันดิ ใช่เฟิร์ส นี่เหยียบจริงอย่างนี้ ครับ
ไปหาปลาแล้วหนู
ครับ ผมก็อยากให้ พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ต่อเนื่องจากคลิปที่ผมว่าฝนตกกันแหละครับผมก็เลย มีช็อตเด็ด นะครับ เอาโทรศัพท์ไปบ่ได้ครับซุ่ม ที่มันน้ำไหลมันตลอดลงมาก็มีครับพวกอึ่งเผาเนาะครับเนาะแต่ว่าอึ่งเผาบ่ทันได้ออกดอกครับเพราะว่าน้ำมันพอได้มาก ครับอันนี้มันเป็นอึ่งยางครับพวก หัวมุดออกมาจากดินก็มีเฮ็ดตาพะวออยู่ก็มีเนาะครับ เอาไปหยังกัน
เนี่ยจังจะปิ้ง
เฮ้ย อะไรยาย พี่ หมดแล้วครับ ไปปิ้งแล้วหมดแล้วไปปิ้งแล้ว
เอามามาหนีตัว
พี่น้อง
มันสบายก็บ้าน
โอ้อึ่งเผาตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะที่มันมีไข่เนี่ยเนาะครับเนาะ ต้มเนาะ ต้มจักหม้อนึงเนี่ยจัก20โตเนี่ยโอ้ ผมว่ากินแล้วไปบ่ได้แล้วครับ มันเจ็บน้ำคอ <laughs> กินไข่หลายๆ นะครับ แต่อึ่งยางเนี่ย ผู้เฒ่าบ้านนอก เขาว่า ผู้เฒ่าบ้านนอกเขาว่า ป่น นะครับ 4-5 โตเพิ่นว่าเพิ่นป่น แซ่บครับอึ่งยางเนี่ยสิเพิ่นว่าอึ่งยางมันกระดูกมันพลอยก็อึ่งเผาเนาะครับพี่น้อง นะครับ
เสียงหนัง พ่อเสียงหนัง
เสียงใดลูก
กิฟเมียเขาซื้อมาให้หลายๆเด้
ครับ
แม่บอกว่าให้เอากิฟปะ
ผลงานครับผมเบิ่งผลงานเนาะครับพี่น้องเอ้ย ผลงานครับ นี่แหละคือผลงานเมื่อคืนนี้ พอได้กินครับผม นี่แหละครับเป็น ชีวิตเป็นวิถี นะครับเป็นชีวิตเป็นวิถีของคนอีสานอีก แบบหนึ่งนะครับอาหารตามฤดูกาลพอแต่ฝนตกก็ไปไต่กบ ไต่อึ่งไต่ปลาเนาะครับ แบบ ชีวิตแบบพอเพียงแบบ จังไดล่ะเนาะครับมันก็ คือมันบ่ค่อยได้ดิ้นรนเนาะครับไปไต่อึ่งผมก็ ร้องเพลงรำหมดแล้วครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้แต่คนเนี่ยบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง แต่ว่าก็ตาไผตามันคือว่าแหละคนหากินหมานหากินบ่หมาน คือว่าล่ะครับบางคนก็เมา <laughs> ก็มีนะครับไปได้เขียดน้อยแต่ตัวน้อยผมบ่เอาครับผมตัวน้อยผมบ่เอาตัวน้อยซ้ำโป้มือซ้ำนิ้วก้อยเฮานี่ก็มีครับมันออกมาใหม่มันออกมาจากหูใหม่ๆบ่เอาครับผมเอาตัวเทาๆพอดีขึ้นนะครับ นี่ครับ ซ้ำพี่น้องเห็นนี่แหละ นะครับผลงาน ต้มครับบ่ต้มกับปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้มกับปิ้งครับผม ผลงาน มากินต้มอึ่งน้ำกันเด้อครับที่นี่ FC เฮา FC ทั้งกรุงเทพ FC หนองบัวลำพู FC ขอนแก่น โอ้หลายครับผม คนใดที่ผมบอกบ่ทั่วบ่ถึงเนาะครับก็ ยังไม่อยู่ล่ะครับ <laughs> จำได้แน่จำบ่ได้แน่ครับผม มื้อนี้บ่ได้ต่อนกเขาครับบ่ได้เฮ็ดคลิปนกให้เบิ่งแต่ว่าเฮ็ดคลิป อาหารตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง เพื่อ พี่น้องที่เบิ่งคนที่อยู่กรุงเทพเนาะครับ ได้เบิ่งได้นั่น ได้เบิ่งได้นั่นก็เกิดความคิดฮอดคิดถึงบ้านเนาะพี่น้อง ครับพี่น้อง
มาน่ะมาดีๆโอ้ยน้องตาย มึงไปเฮ็ดอีหยังเลยดีๆนะมาเฮ็ดดีๆดู อย่าเฮ็ดไอ้ชั่วอะไรนะ
เอาครับ มื้อนี้คลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็ถ่ายอึ่ง ให้พี่น้อง ได้เห็นเนาะครับเนาะ พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนะครับ ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ จังใดช่อง Jassada Sangdee ก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม มื้อนี้ส่ำนี้บ่มีหยังก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ